เอาละครับคนดูขอกราบสวัสดีสวัสดีคนไทยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มีกับช่อง korn padol นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมา ลงห้องซ้อมนะครับผมซึ่งการลงห้องซ้อมในคลิปนี้มันจะเป็น MIC CHECK นะครับผม ก็คือเอ่อเป็นการคุยกันทั้งเกมเลยของผม ซึ่งผมเอามาจากในไลน์นะครับผมก็อาจจะมี อะไรที่ ค่อนข้างไม่เหมือนในคลิปเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นคลิปสดเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ดู ด้วยความสนุกแล้วกันอ่าอยากให้ทุกคนดูด้วยความสนุก แบบ โอเคปะถ้างั้นก็ไปดูในเกมกันเลยนะครับผม Let's go
สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แต่ว่าลงห้องอยู่
ตอนก่อน stream ไปไหน
ใน TikTok
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เดิม
ผมอ่านเมนไม่ได้อ่ะ
ช่องไหน
ไม่ได้อะช่องช่อง
เห็น
โดยที่เต่าเวลาไลฟ์ขึ้นยังไงยังไง เดี๋ยวบอก
ตีตี
เดี๋ยวค่อยลงนะ
ตรงนี้คนเยอะ
มีตัวปะ
ไว้
มีตัวบ้านเหรอ
มันไปสุสานกัน
ไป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  มันน่าจะตีเหมือนเดิม คิดว่า หาระเบิดให้กูด้วย
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวแบบเอาแป้ง
ระวังนะเว้ย จะเข้าก็บอกกันนะ จะเข้าก็บอกกันนะเหรอ
เคพี่เคครับเคครับครับ
โอเคโอเค หาคนอะยังไม่ต้องรีบไฟก็ได้เราฟาร์มไม่ฟูก่อน มึงเปิดสุสานดิ เปิดสุสานดิ เปิดบูสุสานดิ
เฮ้ยใครใครเอา กับเกต
เล่นเลยปะ
ไปตรงนั้น
เนี่ยเนี่ยเล่นเลยก็ได้เนี่ย มันมีสองตัวมาเลยมาเลย
เจอนะลูกพี่
ไม่น่ามีสองนะระวังนะกำลังวิ่งมา ก่อนก่อนก่อน
เนี่ยเนี่ยหน้ากูมีหน้ากูมี
กำลังกำลัง
จะดาวจะดาว ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวดาวดาวพี่ดาว
บนมาบนมาหลบบนมาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
บนดาวบนดาวบนดาวตัวเดียว
กูมี
ใช้คิวสนามไม่
ไหนก้อนเนี่ย
เลย
จะดาว
พี่ก่อน
เจ็บมาก
เล่นเลยห้าสิบอะตายพี่
สวย
โอ้ยหมดตีโอ้ยเจ็บ
เอาขึ้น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 
เฮ้ย เอ้ยมีตัวมีตัวอีก กำลังอ่านเม้นต์เลย
ลงล่างก่อนลงล่างก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูเปิด
ไอ้กอนส่ง
กูเปิดนี้ให้
เออเดี๋ยวนะพี่
เปิดนี้ให้กูเปิดนี้ให้กูเปิดกูเปิดกูเปิดโดนให้ โดนน่าจะวิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ไปเนี่ยบน
อยู่หน้ากูเลยเนี่ย
ไอ้กอน
ผมขึ้นหมดแล้วเอาหลังแล้ว
จะดาวจะดาวเจ็บมากเลยเลย
เอาหลังให้เอาหลังให้อยู่เอาหลังให้อยู่
สวย มันต้องงี้ดิวะ เอาไว้ชิบหาย
ฮะ
เล่นด้วยไม่ได้ครับผมลงห้องอยู่ครับ มันดูคนดูไงวะอ่ะอ๋อคนดู โอเคโอเคดูดูได้ละ นี่มีซองควงแต่มันไม่มีกระสุนว่ะ มันเอาเซตถึกกัน มันเซตถึกกันมา ผมหาซองใหม่อยู่ไปแลกในตู้ได้ปะ เฮ้ยผมว่าเกาะสามสำคัญกว่าเอาเกาะสามมา ปืนนี้โอเคอยู่
ไปดูดีกว่าค่อยไปดูก่อนเล่นเนี่ย
ของอยู่นี่
มีโดก้อนเหรอเล่นดีเล่นดีวะก่อนมีใครมีระเบิดอีกปะ
ของอยู่นี่
มาร์คมาร์คขอระเบิดด้วยมาร์ค
ไปตรงนั้น
ได้
เอาใส่
ส่วนกระสุนตองนะพี่ผมมา
ไปตรงนั้น ขอบคุณนะ
ฮะ สวัสดีครับ ขอศูนย์สองได้แล้ววะ
บอกไปดีว่าลงห้องอยู่
ผมลงห้องอยู่ครับ
ของอยู่นี่
สวยสวย
ขอบคุณนะ
ผมเล่นด้วยไม่ได้เลยผมลงห้องอยู่
มึงน่าเป็นสังกัดสังเกตว่าน่าว่าลงห้องอยู่
ผมก็เขียนแล้วพี่ก็ดูพี่ก็ดูเอาผมเขียนแล้ว
ใช่เหรอวะไม่เห็นเลย
ผมเขียนว่ากลับมาลงห้องครับ ไหลไปเขตพอนะไหลไปเขตพอนะเหรอ
เคพี่เค
ของอยู่นี่
ยังไม่ต้องรีบเปิดไอ้นี่นะยังไม่ต้องรีบเปิดบูนะ รอก่อน
ขอบคุณนะ
หน้ามีตัวหน้ามีตัวบ้านแอลมีตัวเหรอ
ร้อยร้อยตัวมาร์คร้อยสามสิบ
skill cooldown อยู่
บ้านแอลใบกูบ้านแอลโดนใบกู มันโดด
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
บ้านแอลดาว
Double
หมด
หมด
เดิม
kill.
สวย
หมดหมดหมดเต้หนึ่ง
สวยสวยสวยมีอีกมีอีก
เจ็ดเจ็ดกูมาร์คเจ็ดสิบพี่
รอรอ
ร้อยร้อยร้อยสองพี่
รอหนึ่งเล่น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 
ตัวเรา
เออสวย
เล่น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 
กระสุนกระสุนผมน้อยจะหมดแล้ว
กูกำระเบิดอยู่ไอ้ตอมเข้าตอม
Cooldown อยู่
ไปกันไปกันไป
โดนระเบิดกูดาวอีกโดนระเบิดกูดาวอีก
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าตรงนั้นเจ็ดเก้าแล้วเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เล่นดีเล่นดีเล่นดีมามากูมามากูดาวยังหมด
หมดหมดหมด
หมดพี่หมด
ระวังกับระวังกับระเบิดโอเคกูโดน
อุ้ยคิวบานเหรอ
เอาเถอะ
เฮ้ยเราต้อง
เนี่ยจะสั่งซ่อมผมอีกปะเนี่ย
อ๋อพี่ปิ๊กดูอยู่เหรอพี่ปิ๊ก
ไอ้ปิ๊กดูอยู่ สวัสดีคนดูครับ กี่คะแนนแล้วเนี่ยเจ็ด เจ็ด แปดสิบเอ็ดสิบเอ็ดคิวสวยสวย เนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยมึงต้องแก้ความผิดพลาดให้ได้
ความเป็น
ของอยู่นี่
เว้ย
ของอยู่นี่
กูมีแล้วกูมีแล้วใครยังไม่มีบ้างไม่โอเคโอเคไม่ไอ้นี่มาละ
เอ้ยไหนไหน ขอบคุณมาก
เออมึงต้องเล่นคู่อย่างนี้เดี๋ยววะ
เอาบัฟป่ะพี่เอาบัฟป่ะบัฟป่ะ
อ๋อ
อุ้ยยังมีเกาะสองเลย
มึงมาเอา อี พี มาเอา อี พี กันมาเอา อี พี กันเหรอ
เออจะไปเอาจะไปแลกเกาะ
ไม่ทันแล้วอ่ะไม่มาไม่ทันไอ้มาไม่ทัน ไหลออกซ้ายยาวเลยนะซ้ายยาวเลยนะ
ผมซื้อเก็บเสียงแป๊บนะพี่
ได้ได้กูจะซื้อเหมือนกัน
เมื่อกี้เรายิงที่เดิมไปสองรอบเลย
ได้เหรอ
เออ เออจำได้
เราออกไปขึ้นพีคเลยอ้อมขึ้นพีคอ้อมขึ้นพีคอ้อมซ้ายสุดนั่นแหละดีแล้วอ้อมซ้ายสุดอะดีสุดแล้ว
ก็ฟังเนาะประมาณ
โก้โก้โก้ทิ้งระเบิดให้หน่อยโก้
ทิ้งไว้
สวยสวยสวย กระเป๋าเต็มเวียน
มันเข้าวง
เราไม่ต้องรีบก็ได้เราไม่ต้องรีบก็ได้เล่นนะ จำ damage ตัวเองไว้นะเว้ยพยายามจำ damage ตัวเองไว้นะเว้ย
ห้าสิบเจ็ด
เดี๋ยวมึง
ตัวหน้า
เอ่อมันจำเป็นเว้ยเผื่อมึงต้องคำนวณ damage ด้วย คำนวณคร่าวๆอ่ะไม่ต้องแบบเอาเป๊ะอ่ะแค่คร่าวๆเว้ย ยังมีตัวเปิดคลังน้ำแล้วแสดงว่ามันมีตัวมาฟาร์มแล้วไม่ต้องฟาร์มก็ได้
เจอจัดด้วยเหรอเนี่ย
น่าจะเจอ เนี่ยจัดเนี่ยกูเจอจัดเจอจัด มึงรีบวิ่ง
เรา
ไอ้มาร์คมาร์คบางทีรอไอ้ตอมก่อนก็ได้มีตัว
เราไม่มีไม่มีแค่มัน
มึงมาร์คให้ไปเล่นใช่ปะ ถ้าจะ
บ้านหรือว่าเป็น
จะเล่นมาตรงนั้นอะถ้าจะเล่นเคลียร์หลังก่อน มาเคลียร์พีกอะถ้าจะเล่นอะ กูมีใบแล้วนะมีใคร skill ไม่พร้อมไหม
พร้อมพร้อมแล้ว
ระวัง เออระวัง เอ็ม เจ็ด อย่างเดียวนะเว้ย ไอ้ตอมตามไอ้มาร์คไม่ทันบอกไอ้มาร์คได้แล้วเว้ย
พี่
แล้วระเบิดระเบิด
ระเบิดหน่อยตีขึ้น
เอา
เอ๊ะ
ตีขึ้นตีขึ้น
ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา
เท้าขึ้นพี่เท้าขึ้น
ตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้น
ขึ้น
บนบ้านบนบ้าน
เอช คิว สนามแม่เหล็กเลย
หลังจะดาวหลังหมด
สวยพี่
ไหลพีกมาไหลพีกมาไหลพีกมา
ขึ้นขึ้นพีคมา
จริงๆอยากให้มันพีกนะเว้ยถ้าไปเล่นตรง mark เราน่าจะโดนพีกกดถ้ามันมียิงเงี้ย
บนพีไปบนพีเห็นเปิด
เปิดเลยใช่ใช่เปิดเลยเปิดเลย มีตัวเก็บ airdrop หน้าเราเห็นปะ
อืม
เล่นปะเล่นปะโหล
เล่นได้เล่นได้เล่นได้พี่
ไม่นอนหลับได้
ไอโก้โก้รอยิงโดนรอยิงโดนโก้ เราน่าจะได้เข้า fight หลังมันอะ เราน่าจะได้อยู่หลังมัน
ไม่นอนเข้าหลับ
รีบวิ่งมารีบวิ่งมาไม่ต้องอ้อมรีบวิ่งมารีบวิ่งมามีรีบวิ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นบนหินนะ
เดี๋ยวประกอบที่สูงนะ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย อุ้ยขวามีตัวอีก
โอ้
ขวามีขวามี
แล้วคมจัดเลยมีตัวมีตัวดีดมาพี่มี
จะบ้านเขาอาจจะ
ขอบคุณนะ
ตัวดีดมา
ไปช่วยไปช่วยแม่งก่อนไปช่วยแม่งก่อนไปช่วยแม่งก่อนเหรอ
ตอน
เอช คิว สนามแม่เหล็กเลย
โดนใบกู
จะดาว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 
เจ็บเจ็บ โหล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 รอรอรอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ตรงนี้พี่ผมผม
แล้วน้ำมันเจ๊ผมนี้ก่อนดีก่อนก่อน
ผมดีก่อนผมดีก่อนผมดีก่อน
ไอ้มาร์ครอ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 ใจเย็นใจเย็น
ตอน
เออจะไปจะจะ
จะดาวตัวไกลจะดาวตัวไกลเจ็บ ขวามีขวามี
ไอ้วอลหมดแล้ววอลหมดแล้ววอลหมดแล้ว
ขอบคุณนะ
มึงไม่ต้องเข้ามึงไม่ต้องเข้ารอรอตามกูรอตามกูเออไปตามไอ้มาร์คไปตามไอ้มาร์คไปตามไอ้มาร์คเลยตามไอ้มาร์คเลย
ได้
ดาวดาวโดนระเบิดกูดาว
สวยพี่สวย
ล้างให้ล้างให้ล้างให้
สวยสวยสวย
ติด ตัวเดียวตัวเดียวมันนี้มันนี้
ล่างแม่งไปแล้วล่างแม่งไปแล้วล่างแม่งไปแล้ว
เฮ้ยมันมันมันถอยกันไป
ผมว่าอยู่นั่นแน่เลย
มันไม่ดีดไปมันมันมันดีดออกไปแล้วพี่มันดีดออกไปแล้ว
ปล่อยแม่งไปปล่อยแม่งไป
ต่อระเบิดพี่ ต่อระเบิดก่อน
สวยสวยทิ้งไว้
ตามต่อไปพี่
มาไหมไอ้โก้โก้ระวังนะถ้าเจอถ้าเจอหยุดแล้วให้พวกกูวิ่งต่อนะถ้าเจออะ
คิว cooldown อยู่
น่ะหน้าเราบวกกันอะ
ล่างพี่ล่างปากกาล่างปากกา
หน้าเราบวกกัน
มัน
ล่างปากกา
อะเอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดี
ยิงกันอยู่
ไอ้โก้โก้คำไอ้ไอ้ เออบนเขาไว้อยู่บนเขาไว้อยู่บนเขาไว้พวกกูเล่นบ้าน L เราบ้าน L เราบ้าน L บ้าน L จะดาว
ร้อย ร้อยร้อยสองพี่ตรงมาร์กอะ
เจ็บเจ็บ
มาร์คมาร์คบ้านไหมอะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลงโหไม่ต้องลง ถอยมาได้ปะถอยถอยมาอยู่บนเขาเลยถอยมาอยู่บนเขาเลยไม่ต้องเล่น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 เหรอ
พันยาแล้วพันยา
ถอยมาถอยมา
โอ้โหสไน
ฝากจุดหน่อยฝากจุดหน่อย
ขอบคุณนะ
สกายเลอร์สกายเลอร์ติด มากูเจ็บมากเลย
แต่ลืม
งงอยู่เหรอพี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอยู่บนนี้ไว้อยู่บนนี้ไว้ ไปดูซ้ายไปเคลียร์ซ้ายไปเคลียร์ซ้ายโหลไปเคลียร์ซ้ายโหลมาเคลียร์ซ้ายมาเคลียร์ซ้าย
ซ้ายมีเหรอ
มามาเคลียร์ก่อนเผื่อมีตัวไปเช็คก่อนเว้ย
เฮ้ยเปิดเปิดดิเปิด skill อ่ะ
เข่าเข่าฝั่งนู้นมีพี่
ไม่ไม่วิ่งขึ้นเขาฝั่งเรามาวิ่งขึ้นเขาฝั่งเรามามันจะยิงเราไม่ได้
เยอะ โอ้
ไม่ทัน
โทษโทษพี่โทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาติดตุน
มาเช็คไอ้เหี้ย จริงๆเราเล่นบนเขาเนี่ยเออเราดูซ้ายไว้
หน้ามีพี่
มึงเช็คมึงเช็คเขตบีมาดิ มาอยู่ตรงนี้กัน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 
เดี๋ยวที่หนึ่ง
ไปมีประตูวาร์ปพี่ระวังนะ อุ้ย
เอ้า
มันมันเข้าขึ้นขับมาสี่คน ครับ
กี่ตัววะกี่ตัววะ
ถ้าเหลือที่เดียว
เราวัดปะ มึงมี
น่าจะไม่เดียวเลย
มึงมึง
เฮ้ยอ้อมลง
มีเครื่องดีดปะ
อ้อมลงได้อ้อมลงก่อนมันไม่เห็น
พี่พี่มีมีให้ดูให้ดูให้ดู
แล้วแบบอ่ะ
เอ้ยเปิดเครื่องดีดไปไปชุบดิเปิดเครื่องดีดไปชุบดิ
เหลือที่เดียว
เปิดที่นี่เหรอ
มันเห็นแล้วเอา
ตั้งเครื่องดีดตั้งเครื่องดีดเร็วๆตั้งเครื่องดีดด่วนๆ
ตอนต่อไปตอน
โอ้ยเหรอ
ไอ้ตอมไอ้เหี้ย รอ
อยาก
โอ้ยเหี้ยแม่งมึงตั้งไอ้วอลได้แย่มากกูบอกเลย
มาที่สอง
โทษโทษโทษ
ไอ้ฝ่ามึงตั้งไอ้วอลวัดเทา ไอ้แม่งแม่งตั้งปิดหน้าไอ้เหี้ยแม่งตั้งปิดหน้าเครื่องดีดชิบหาย
เออดีดไม่ได้อ่ะ
กูไปตรงนั้นไม่ได้แล้วกูไปกูโดนเล่นแน่
ไม่เป็นไรชนะ
สิบเอ็ดสิบ
เมื่อกี้ทนาย
หกบวก
ทนายเราตายแล้ววิ่งมาหมดเลยอ่ะ
เออเหี้ยเสียเลยเหี้ย
มันเอ้ยได้กี่คะแนนเนี่ย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบห้าสิบหกสิบหกบวกเก้ายี่สิบห้าคะแนน
สิบเอ็ด